สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ เอา มื้อนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็บ่แม่นเช้าแฮงดอก เช้า 7 โมงกว่านะครับ มื้อนี้วันที่ 14 ตุลานะครับ 68 นะครับ ผมอยู่หน้าคอกงัวพี่ชายผมนะครับ บ้านไร่พอใจฟาร์มนะครับ พอดีนะครับ มีงัวเพิ่นแม่หนึ่งนะครับ น้องแตงโมที่เป็นลูกชาโลเล่นะครับ เพิ่นคลอดลูกได้แม่นสิ 5-6 มื้อละมั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าแต่เขาบ่ค่อยปกตินะครับ ลูกเขาบ่ปกตินะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับ แล้วก็สิเพื่อหยังอะ เพื่อให้พ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่เบิ่งนำเนาะครับ ว่าเป็นอย่าเฮ็ดแบบนี้เนาะครับ เพราะว่าพี่ชายผมเพิ่นก็ตอนแรกเพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามันท้องเนาะครับ เพิ่นก็เนี่ยล่ะ เพราะนั้นมันเป็นสัตว์บ่ชัดเจนเนาะครับ ตอนมันขึ้น เพิ่นก็บ่ได้ผสมเนาะครับ เป็นพ่อพันธุ์ในคอกเพิ่นผสมเนาะครับ เป็นน้องปานเงินนะครับ บักปานเงินผมเคยถ่ายลงคลิปดูอยู่นะครับ เป็นลูกของพาสปอร์ต 843/8 นะ เป็นงัวอยู่ในคอกเพิ่นเนาะครับ ผสมเพิ่นปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งเนาะครับ ช่วงนั้นมันเลยผสมกันเองนะครับ แล้วก็เบิ่งครับนี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งนะครับ ปานเงินตัวใหญ่แฮงเนาะครับ เป็นงัวที่เป็นบราหมันผสมกับแม่เขาเป็นชาโลเล่นะครับ น้องปานเงินก็ได้นะครับ เป็นชาโลเล่ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ผสมกับน้องแตงโมนี่ที่เป็นชาโลเล่ ตัวนี้เป็นชาโลเล่ F2 นะครับ เพราะว่าแม่เขาเป็นชาโลเล่คือกันนะครับ น้องแตงโมตัวนี้ เป็นสัตว์ไวกันในตัวนี้ ลูกตัวนี้ลูกตัวที่สองเขานะครับ เป็นหยังคือสิตัวน้อยแท้ บางคนสิถามนะครับ สงสัยว่าพี่น้องเป็นหยังคือตัวน้อยแฮงเนี่ยนะครับ คือเขาบ่ถ้วนนะครับ เขาประมาณ 7 เดือนนะครับ 7 เดือนเขาคลอดนะครับ ออกมาสองมื้อ มื้อสองมื้อแรกนี่บ่ลุกเลยนะครับ น้อยแฮง ลุกบ่ได้เลย แล้วก็ขนนี่แถวใต้ท้องนี่แทบสิบ่มีขนเลยนะครับ เป็นแบบนี่นะ คือเขาคลอด 7 เดือนนะครับ คล้ายๆว่าเห็นบ่ เขาบ่แข็งแรงนะ ได้อาทิตย์หนึ่งนะ <laughs> ใหญ่กว่าหมาแน่หน่อยนึง เพิ่นว่าเนาะ เจ้าของเพิ่นออกมามื้อแรกนะครับ เดี๋ยวมาฟังว่าเหตุผลมันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้เนาะครับ เขาคือคลอด 7 เดือนเนาะครับ 7 เดือนมันคือบ่เป็นหยัง คือก่อนสิคลอดน่ะนะครับ ก่อนเขาสิคลอดออกมาน่ะ แม่น้องแตงโมเขาไข้นะครับ เขาไข้ ไข้ 3 วันนะครับ เป็นไข้ ไข้ขาแข็งเขาก็เอิ้นนะครับ นอนไข้อยู่มื้อหนึ่งสองมื้อนะครับ เพิ่นก็บ่ให้มันกินยาเด้พี่น้อง เอ้ย หยังล่ะ แล้วก็เพิ่นให้เขากินแต่ยาเนาะครับ เพิ่นบ่ได้อันนี้ เพิ่นว่ามันไข้บ่แฮงปานใดเนาะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้อันนี้เนาะครับ แต่มันก็นอนเนาะครับ นอนอยู่มื้อหนึ่งเนาะครับ บัดพอแต่หลังจากนั้นมามันก็ คลอดเนาะครับ ได้ 2-3 มื้อมันก็คลอดนะครับ เพิ่นว่ามันคลอดออกมา เอ้า มันคือเป็นแนวนี้ เพิ่นว่ามันคืออันจั่งซี้เนาะ เพิ่นไล่เบิ่งเดือนแล้วบ่น่าครบเนาะครับ นมก็บ่ทันลงซ้ำเนาะครับ มันก็คลอดก่อนนะครับ เบิ่งมาก็เป็นจั่งซี้เลยเนาะครับ ออกมามื้อแรกนี่จับโตเขาก็บ่ได้นะครับ งัวน้อยตัวนี้ จับปั๊บเขาสิสะดุ้งยอง สะดุ้งยองเลยนะครับ คือหนังเขาบางแฮงนะครับ ขนแทบสิบ่มีนะ <laughs> จั่งซี้แหละครับ ปกตินี่ อุ้ย ลูกเขาตัวใหญ่นะครับ สำหรับแม่นี่นะครับ ชาโลเล่ ลูกตัวแรกเพิ่นผสมบีฟมาสเตอร์บ่ หรือผสมบราห์มัน เพิ่นขายออกไปแล้วนะครับ ได้ขายตอนเขาได้ 7-8 เดือน เพิ่นขายไปหมื่นกว่านะครับ 11,000 บ่นะครับ ที่ผมได้มาถ่ายอยู่นะครับ ที่เพิ่นสี่ห้าตัวเพิ่นขายไปอะ สำหรับคอกนี้นะครับ เพราะว่ามัน แม่ใหญ่เขาเป็นพวกบราซิลนะครับ แม่นะครับ เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับ แม่ใหญ่เขา เบิ่งนะครับ เบิ่ง <laughs> กำลัง เพิ่นกรอกนมอยู่ 2-3 มื้อเนาะครับ ให้เอานมป้อนเลย เพราะว่าเขาลุกบ่ได้อยู่ 2-3 มื้อนะครับ 2 มื้อนะครับ บัดนมแม่ก็เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มมาเนาะครับ เพราะมื้อแรกนี่นมบ่มีเลยเนาะครับ จั่งว่าเอานมกล่องนมหยังให้เขากินเนาะครับ เพราะว่าเขาก็บ่แข็งแรงปานใดนะครับ
เพราะว่าตามันคล้ายๆ กับตาบ่เห็นหุงปานใด
มันธรรมดา มันอันนี้นะครับ เบิ่ง กำลังสิหานม
เขียวบ่เกิดแล้วนี่
ฮะ
เขียวบ่ทันมี
เขียวก็บ่มีเพิ่นว่านะครับ พี่ชายผมว่าเขียวบ่มี
เขียวเสือใต้บ่มี
แล้วก็ตอนนี้ก็สิได้ 7 มื้อแล้วนะครับ แล้วก็ต้องจับกินนมคือเก่าอยู่ เพราะว่าเขาทันหานมเองทันเป็นอยู่ เห็นบ่ เขาไปเดอหา เขาก็คาบบ่ทันเป็นอยู่ 7 มื้อแล้ว นี่แหละครับ คืองัวเพิ่นบ่ถ้วนนะครับ ออก 7 เดือนกว่า 7 เดือน ว่าแม่น 7 เดือนกว่านี่ล่ะ ตามที่ไล่เบิ่งมื้อมันเพิ่นว่า ที่เขาเห็นเขาผสมเนาะ เบิ่ง อ่อนแอแฮง เขียวบ่ทันมีวะ <laughs> เขียวบ่ทันมี
บ่ทันมี ขามนมบ่อยู่
อ๋อ
เขียวบ่ทันมี
มันก็สิ
มันเอาเขียวกอนมบ่ได้ บ่มี
เออ
กอนม
เขียวมันก็อาจจะออกนำก้นเนาะ อาจจะ 8 เดือนกว่าแล้วจั่งค่อยเขียวสิป่งมาบ่ <laughs> มีมันบ่ทันแข็งบ่ โอ้ย อ๋อ เนาะครับ ก็คือ เพิ่นปล่อยให้มันไข้นะครับ มันก็เลยมีอาการหยังล่ะ คือผมเคยอ่านนำหนังสือเนาะครับ หมอเพิ่นว่า สาเหตุที่งัวแท้ง งัวอิหยังล่ะ พวกงัวท้องจั่งซี้เนาะครับ มีแท้งได้ หรือว่าคลอดก่อนกำหนดได้ ก็คือไข้แฮงนี่ก็เป็นแนวหนึ่งคือกัน ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเนาะครับ นอกจากพวกหยังล่ะ งัวกระโดดโลดเต้นแล่นอันนี้ แล้วก็มีการอันนี้เนาะครับ หรือฉีดยาพวกมีสเตียรอยด์นะครับ พวกยาลดปวดลดอักเสบ แก้อักเสบน่ะ พวกมีสเตียรอยด์น่ะ เฮ็ดให้แท้งนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่ง คนก็สิบ่ฮู้เนาะครับ คือไข้แฮงๆ นี่ก็สามารถแท้งได้ หรือว่าเขาสิขับออกมาเลยเนาะครับ ลูกนี่เนาะ จั่งพี่ชายผมเพิ่นก็ย้านเนาะครับ เพราะว่าย้านอิหยังล่ะ เพิ่นสิย้านเรื่องฉีดยาเนาะครับ เพิ่นให้กินแต่ยาเนาะ เพิ่นว่าฉีดยาย้านมันแท้งเนาะครับ แต่กี้ผมก็คิดจั่งซั้นคือกันเนาะครับ ว่าผมก็สิบ่ค่อยกล้าฉีดเนาะครับ ก็สิให้กินคือว่านี่ล่ะ ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิเฮ็ด เว้าตามๆ กันมานะครับ ก็สิบ่ แต่ซุมื้อนี้ผมก็หลายปีมาแล้วนะครับ ผมถึงอ่านนำหนังสือผมก็สิฉีดตลอดนะครับ ผมสิบ่ปล่อยให้ไข้แฮง โดยเฉพาะงัวท้องนะครับ งัวท้องนี่ เพราะว่าเฮาต้องรักษาชีวิตเขา แม่นเขาบ่แท้ง คันเขาไข้แฮงบางตัวเขาลุกบ่ขึ้น เขาก็ตายได้คือกัน คันตายแล้วลูกในท้องก็ตายคือกัน พี่น้องก็ต้องคิดเบิ่งเอา ตัวใดมันสิคุ้มบ่คุ้มนะครับ แล้วก็ต้อง คือตามหมอเลยเนาะครับ ตามหมอมาเบิ่งเลยเนาะครับ บางคนก็สิไปคาแต่เป่าเหล็กเป่าหยังนี่บ่ไหว บ่ได้เนาะครับพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นเนาะครับ มันก็เป่ามันก็อันนี้อยู่ดอก คันฮอด 3 วันมันก็เซา มันก็ลุกอยู่แล้วนะครับ คันนึกเคินว่าไข้ 3 วันเนาะครับ บ่เป่ามันก็เซา ผมเคยลงคลิปเนาะครับ เกี่ยวกับงัวไข้ 3 วันเนาะครับ แต่ว่างัวท้องนี่ เฮาต้องเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ อย่านิ่งนอนใจเนาะครับ ตามหมอให้ไวเนาะครับ เพราะว่ามันอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะครับ นี่ 7 มื้อมันออกมาเนี่ย มันดูแลยากเนาะครับ เพื่อต้องจับมากินนมคือเก่าอยู่เด้อนะครับ มาจับกินนมอยู่คือจั่งอัน 2-3 มื้อแรกนี่ เขากินนมแม่บ่ได้เนาะครับ ต้องเอานมใส่ขวดมากรอก มากรอกเขาเนาะครับ แล้วก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้เฮาลำบากนะครับ ดูแลยาก จักสิรอดบ่รอดเพิ่นว่าเนาะครับ เดี๋ยวนี้ มื้อวานมื้อก่อนนี่นอนเหยียดคิงนิ่งเลยเพิ่นว่า บ่แม่นสิบ่ลุกเพิ่นว่า ก็เอานมมากรอกก็ฟื้นขึ้นมานะครับ พี่ชายผมว่า เดี๋ยวนี้ก็ฮู้จักย่างไปหาเด้ออยู่ แล้วก็ตาก็สิบ่เห็นหุ่งเพิ่นว่า ตาคือจั่งบ่เห็นหุ่งนี่ล่ะเพิ่นว่า มันก็สิเป็นซั่นตั๊วเนาะ อายุเขาน้อยเนาะครับ 7 เดือนจั่งซี้นะ 7 เดือนกว่า อ่ะเนาะครับ เล็กๆ น้อยๆ เนาะครับ แวะเข้ามาเบิ่งงัวพี่ชายผม แล้วก็ถ่ายฝากพี่ฝากน้องผู้ติดตามช่องนำเนาะครับ เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เกี่ยวกับงัวท้องแล้วก็ไข้แฮงๆ เนาะครับ แล้วเฮาบ่ได้ฉีดยา บ่ได้อันนี้เนาะครับ ปล่อยเขาไข้แฮงๆ นอนอยู่มื้อสองมื้อจั่งซี้เนาะครับ มันก็มีโอกาสเป็นจั่งซี้ได้เนาะครับ หรือบางตัวท้องอ่อนๆ ท้อง 7 8 ไอ้ท้อง 3-4 เดือน มันก็ธรรมดา มันแท้งมามันก็ตายเบิดอยู่แล้วนะครับ หรือพวกจั่งซี้ล่ะ 7 เดือนจั่งซี้ ท้องมามันก็อาจจะบ่ตาย แต่ว่ามันก็ <laughs> รักษายาก ดูแลเอายากนะครับเนาะ ก็เอา คลิปนี้ก็หามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ หรือว่ากดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้นำล่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับ เอาคลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ